ปาฏิหาริย์ป้องกันภัย เบี้ยแก้ เครื่องรางของขลังชนิดหนึ่ง ที่มีคุณวิเศษทางด้านป้องกัน และแก้รักษาคุณไสยตลอดทั้งภูตผี สิ่งอัปมงคล หรือเสนียดจันไรต่างๆ อีกทั้งยังสามารถป้องกันอันตรายต่างๆ ได้สารพัด วันนี้ทางรายการจะเล่าถึงเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มครับ หลวงพ่อนุ่มคือใคร ท่านมีความเข้มขลังอย่างไร ในคลิปนี้เรามีคำตอบครับ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่ม วัดนางในจังหวัดอ่างทอง เป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ในหมู่นักสะสมและผู้ที่ศรัทธา เพราะมีชื่อเสียงด้านพุทธคุณที่ครอบคลุม ทั้งป้องกันคุณไสยมนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และสิ่งอัปมงคลต่างๆ รวมถึงช่วยเสริมดวงชะตา ทำให้ร้ายกลายเป็นดี และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ แม้จะหาเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่ถูกบันทึกไว้อย่างเป็นทางการได้ยาก แต่จากคำบอกเล่าของผู้ที่เคยบูชาจากนักสะสมพระเครื่อง ก็มีเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อกันมา โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันคุณไสยและแก้เคราะห์ ในสมัยที่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่ มีเรื่องเล่าจากชาวบ้านว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งจากต่างถิ่นได้ล้มป่วยด้วยอาการที่ประหลาด ร่างกายซูบผอมผิดปกติ ใบหน้าก็หมองคล้ำ ดวงตาเหม่อลอย ไม่สามารถกินข้าวได้ตามปกติ และมักจะส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนในยามค่ำคืน เมื่อไปพบแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่พบสาเหตุของโรค ทำให้คนในครอบครัวก็เริ่มเชื่อว่าเธออาจจะถูกคุณไสยมนต์ดำหรือโดนของเข้าตัว ญาติญาติจึงตัดสินใจนำตัวเธอมาฝากกับหลวงพ่อนุ่มที่วัดนางใน เพื่อขอให้ท่านช่วยรักษา หลวงพ่อนุ่มได้มองอาการของหญิงสาวอย่างพิจารณา แล้วท่านก็หยิบเบี้ยแก้ตัวหนึ่งออกมา พร้อมกับทำพิธีเป่าคาถาลงไป จากนั้นจึงมอบเบี้ยแก้ให้แก่หญิงสาวนำไปเหน็บไว้กับผ้าผืนหนึ่ง และกำชับให้ท่องคาถากำกับเบี้ยแก้ทุกเช้าเย็น เป็นที่น่าอัศจรรย์ หลังจากที่ได้รับเบี้ยแก้ไปไม่กี่วัน หญิงสาวก็เริ่มมีอาการดีขึ้นตามลำดับ จากที่เคยกินไม่ได้ กลับกินอาหารได้มากขึ้น ใบหน้าก็ดูสดใสขึ้นเรื่อยๆ อาการหลอนและการหวาดระแวงก็ค่อยๆจางหายไปจนหมดสิ้น จนในที่สุดเธอก็กลับมาเป็นปกติ ราวกับไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อน ทำให้ชาวบ้านต่างเชื่อมั่นในพุทธคุณของเบี้ยแก้ที่สามารถแก้คุณไสยและขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้อย่างแท้จริง ยังมีเรื่องเล่าอีกว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งซึ่งประกอบอาชีพขับรถบรรทุกส่งของ เขาเป็นลูกศิษย์ที่ศรัทธาในตัวหลวงพ่อนุ่มเป็นอย่างมากและได้บูชาเบี้ยแก้ติดตัวไว้ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปส่งของที่ไหนก็จะคล้องเบี้ยแก้นี้ไว้กับพวงมาลัยรถเสมอ วันหนึ่งในระหว่างที่เขากำลังขับรถถนนสายหลักรถบรรทุกของเขาก็เกิดเบรกแตกกระทันหันทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้าชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างรุนแรงเสียงชนดังสนั่นหวั่นไหวจนผู้คนแถวนั้นต่างวิ่งกรูออกมาดูและคาดว่าคนขับคงจะได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตแน่แล้ว เมื่อชาวบ้านเข้าไปตรวจสอบก็พบว่ารถบรรทุกอยู่ในสภาพยับเยินจนจำเขาเดิมไม่ได้ แต่คนขับกลับมีเพียงบาดแผลถลอกและรอยฟกช้ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขาไม่ได้รับบาดเจ็บถึงขั้นกระดูกหักหรืออันตรายถึงชีวิตแต่อย่างใด และที่น่าประหลาดใจยิ่งนักก็คือ เบี้ยแก้ที่คล้องไว้ที่หน้ารถกระเด็นออกมาตกอยู่ข้างคนขับและไม่มีรอยบุบสลายใดๆเลย จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้คนในพื้นที่เชื่อกันว่าบารมีของเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มได้ช่วยปัดเป่าคุ้มครองให้ชายคนขับรถบรรทุกแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุร้ายแรงได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทำให้เขาปลอดภัยราวกับปาฏิหาริย์นั่นเองครับ จากหลักฐานบางอย่างยืนยันว่าเบี้ยแก้มีการสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นตำรับตำราดั้งเดิมอีกตำราหนึ่งของสำนักวัดประดู่โรงธรรมอันถือว่าเป็นสำนักพุทธาคมและไสยศาสตร์อันลือชื่อในยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แม้ภายหลังกรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าครั้งที่สองเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ แต่สรรพวิชาการต่างๆของสำนักวัดประดู่โรงธรรมก็ยังมีสิทธิ์สืบทอดวิชาการต่อๆมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงเบี้ยแก้ที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันในยุทธจักรของเครื่องรางของขลังก็มีเบี้ยแก้ของวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมซึ่งสร้างโดยหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่มและก็ยังมีเบี้ยแก้ของหลวงปู่รอดวัดนายรุงกรุงเทพมหานครกับเบี้ยแก้หลวงพ่อทัดวัดคหบดีกรุงเทพอีกด้วยที่มีความเข้มขลังและมีราคาในการเล่นหาสูง ส่วนเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่มวัดนางในจังหวัดอ่างทองที่กำลังจะกล่าวถึงนี้แม้จะมีราคาในการเล่นหาเพียงหลักพันแต่ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางเช่นกัน หลวงพ่อนุ่มเกิดเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ณ บ้านสามจุนตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีโยมบิดาชื่อสอนโยมมารดาชื่อแจม ตอนเด็กๆท่านมีนิสัยแปลกไม่เหมือนเด็กคนอื่นๆเพราะท่านชอบเข้าวัดและก็ชอบไปวัดกับผู้ใหญ่ ครั้งเมื่ออายุได้สิบขวบก็เข้ารับการศึกษาทั้งภาษาไทยและภาษาขอมกับพระสงฆ์ในวัดใกล้ๆบ้าน ท่านเป็นคนดีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความจำได้ดีสามารถเรียนรู้และจดจำได้อย่างรวดเร็วกว่าเด็กคนอื่น จึงทำให้ได้รับมอบหมายจากพระที่สอนพระเณรอยู่ในวัดให้เป็นครูช่วยสอนและแบ่งเบาภาระ ต่อมาเมื่ออายุครบบวชจึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุณพัทธสีมาวัดปลายนาตำบลปลายนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหกโดยมีพระครูธรรมสารรักษาอ้นเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากท่านบวชแล้วหลวงพ่อนุ่มก็ได้กลับไปจำพรรษาที่วัดสามจุนได้ศึกษาพระธรรมและพระวินัยจนมีความรู้แตกฉาน ต่อมาท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหลวงตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเพื่อช่วยประสานงานก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ของวัดสามจุน ครั้นพระอุโบสถสร้างเสร็จแล้วหลวงพ่อนุ่มท่านก็กลับมาจำพรรษาที่วัดสามจุนเหมือนเดิมอีกครั้ง ต่อมาทางวัดหลวงว่างไม่มีเจ้าอาวาสชาวบ้านตำบลศาลเจ้าโรงทองที่อยู่ใกล้วัดหลวงซึ่งมีความศรัทธาหลวงพ่อนุ่มตอนที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดหลวงเมื่อครั้งก่อนจึงพากันไปอาราธนาหลวงพ่อนุ่มมาเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวง ท่านจึงรับนิมนต์ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และได้สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้กับวัดหลวงจนกิตติคุณของท่านแผ่กระจายไปทั่วและเป็นที่ศรัทธาของคนทั่วไป ต่อมากิตติคุณของหลวงพ่อนุ่มได้ยินไปถึงข้าบดีท่านหนึ่งในตลาดศาลเจ้าโรงทองจึงได้นิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนางในเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับตลาดศาลเจ้าโรงทองซึ่งเป็นศูนย์กลางของอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ทั้งนี้ก็เพื่อความสะดวกต่อชาวบ้านที่จะมากราบนมัสการ หลวงพ่อนุ่มจึงมาเป็นเจ้าอาวาสวัดนางในตั้งแต่พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ต่อมาก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลศาลเจ้าโรงทองเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากที่มารับเป็นเจ้าอาวาสวัดนางในหรือชื่ออย่างเป็นทางการว่าวัดนางในธรรมิการามแล้วหลวงพ่อนุ่มก็ได้พัฒนาวัดจากที่เคยทรุดโทรมโรยราเหมือนแต่ก่อนจนสามารถเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยบารมีของท่านและสร้างศรัทธาให้แก่ชาวบ้านทั่วไป จนกระทั่งมรณภาพไปอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมอายุได้ เจ็ดสิบสอง ปี ห้าสิบสอง พรรษา สำหรับเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่มจะมีลักษณะและกรรมวิธีการสร้างแตกต่างไปจากเบี้ยแก้ของสายวัดกลางบางแก้ววัดนายโรงและวัดคฤหบดี แต่จะเหมือนกับเบี้ยแก้ของอาจารย์ท่านหนึ่งสายจังหวัดอ่างทองอย่างเบี้ยแก้ของหลวงพ่อคำวัดโพปล้ำเบี้ยแก้หลวงพ่อพักวัดโบสถ์และเบี้ยแก้ของหลวงพ่อโปร่งวัดท่าช้าง เบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่มจะทำมาจากหอยเบี้ยขนาดเล็กแบบที่เรียกว่าเบี้ยจัน เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มสามารถป้องกันคุณไสยยาเบื่อ ยาสั่ง และพูดผีได้ดีนัก อีกทั้งยังแคล้วคลาด คงกระพัน มหาอุด จนเป็นที่เล่าลือกันทั่ว จึงมีคนมาขอเบี้ยแก้กับท่านจากทั่วทุกสารทิศ เนื่องจากกรรมวิธีในการจัดสร้างเบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่ม และอาจารย์ท่านอื่นๆของสายจังหวัดอ่างทอง ไม่ยุ่งยากเหมือนวัดกลางบางแก้ว วัดนายโรง และวัดคฤหบดี ท่านจึงสามารถสร้างเบี้ยแก้ได้ครั้งละหลายๆตัว เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มจึงแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวาง และจากการที่เบี้ยแก้ของหลวงพ่อนุ่มมีจำนวนมากนี่เอง จึงทำให้ราคาการเช่าหาไม่แพง แต่กระนั้นของเก๊ก็มีมากเช่นกัน เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มของเก๊สามารถพบเห็นได้ตามสนามทั่วๆไป เนื่องจากมีการทำปลอมมานานหลายปี เบี้ยเก๊ถ้าเอามาชั่งน้ำหนักโดยรวมวางบนฝ่ามือ ก็จะรู้สึกว่ามีน้ำหนักเบาไม่ตึงมือเหมือนของแท้ และเมื่อถ้าเอาเบี้ยมาสั่นหรือเขย่าเพื่อฟังเสียงใกล้ๆหู ก็จะได้ยินเสียงเคลื่อนไหวของปลอดแตกซ่าน ซึ่งผิดกับของแท้ที่เสียงปลอดเคลื่อนไหวเป็นก้อนไปในทิศทางเดียวกัน จนรู้สึกได้ที่ฝ่ามือ ส่วนของเก๊ที่ปลอดเคลื่อนไหวแตกซ่าน ก็เพราะว่าภายในไม่ได้บรรจุด้วยปลอด แต่บรรจุด้วยของเหลวชนิดอื่น เมื่อเอาเบี้ยขึ้นมาสั่นหรือเขย่า ของเหลวที่บรรจุภายในจึงกระชอกเหมือนน้ำ เบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน ถึงจะไม่ดังหรือราคาแพงอย่างเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้ว หรือวัดนายโรง และวัดคฤหบดี แต่ก็เป็นเบี้ยแก้ที่มีวิธีการสร้างที่ถูกต้องตามตำรา อีกทั้งยังมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขวัญกันมาช้านาน การเล่นหาก็ไม่ยากเหมือนกับสามสำนักที่ดังๆ หาก็ไม่ยากเท่าไหร่ หากจะหามาใช้กันจริงๆ โดยว่าท่านสร้างเอาไว้มากพอสมควร แต่กับเบี้ยแก้วัดกลางบางแก้ว วัดนายโรง และวัดคฤหบดี นอกจากจะมีราคาและหายากสุดๆแล้ว การเสี่ยงกับของเก๊ต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ น้อยรายที่จะมีโอกาสได้ของแท้เอาไว้ในครอบครอง ด้วยว่าเจ้าของที่ได้รับการตกทอดต่อๆกันมานั้น ล้วนแต่มีความรักและความหวงแหนปานดวงใจ ถ้าไม่มีทางจำเป็นอย่างหาทางออกไม่ได้จริงๆแล้ว ก็จะไม่มีการนำเอาเบี้ยแก้มาปล่อยเป็นอันขาด ส่วนที่เจอตามสนามอยู่บ่อยๆ มันก็เป็นของปลอมเกือบทั้งนั้นแหละครับ